โรงเรียนชัยปราการเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวชัยปราการ ที่มีเกียรติประวัติความเป็นมาอันยาวนาน นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มีบรรดาพ่อค้าประชาชนในท้องถิ่น ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา ได้ร่วมกันบริจาคเงินและที่ดินเพื่อก่อสร้างโรงเรียน โดยมีนายบุญมาสุขทา เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และดำเนินการจัดการศึกษาให้มีการพัฒนามาโดยลำดับ โรงเรียนชัยปราการ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า คน เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก มีคณะครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบห้า คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการภัทรพรจิตประจง และรองผู้อำนวยการธนพลดอนชวนชม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาดี กีฬาเยี่ยม เปี่ยมมารยาท สะอาดเป็นนิจ มีจิตอาสา คติพจน์ ปัญญานรนัง รัตนัง ปัญญาเป็นแก้ววิเศษของคน อัตลักษณ์ มีทักษะชีวิตตามวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนชัยปราการ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความเป็นไทย ดำรงตนบนวิถีพอเพียง เป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โรงเรียนชัยปราการ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน และโรงเรียนชัยปราการยังได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยนำระบบบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ Student Care มาดำเนินการเพื่อดูแลนักเรียนทุกคน และประสานงานข้อมูลระหว่างครูที่ปรึกษากับผู้ปกครองนักเรียนตลอดเวลา โรงเรียนชัยปราการได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา อิงสมรรถนะที่สอดคล้องกับหลักสูตรมาตรฐานสากล สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้เปิดวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลายมากขึ้น ให้นักเรียนได้ค้นพบความถนัด แนวทางการศึกษาต่อ และอาชีพ ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้เปิดแผนการเรียนจำนวน สิบ แผนการเรียน ได้แก่ หนึ่ง วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สอง คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สาม ภาษาอังกฤษ สี่ ภาษาจีน ห้า ภาษาญี่ปุ่น หก คหกรรม เจ็ด อุตสาหกรรม แปด เกษตร เก้า คอมพิวเตอร์ดิจิทัล และ สิบ ธุรกิจสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มทางเลือกในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น
โอแดนดิน
จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนชัยปราการได้รับการสนับสนุน และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนที่ดีเสมอมา ด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่นจากผู้ปกครอง ในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีผลงานเป็นที่ปรากฏ จึงส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจของบุคลากรทั้งโรงเรียน จากความรักความผูกพันที่ฝังลึกในจิตใจของลูกฟ้าขาว ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โรงเรียนชัยปราการจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงคุณค่า และเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์เยาวชนที่มีคุณภาพ สู่ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป
มองทิวสนโบกใบให้คำหนึ่ง